ข้าจะใช้ค่ายกลเปิดช่องว่างระหว่างทะเลวิญญาณของเรา เพื่อส่งพิษในตัวเจ้ามายังร่างกายของข้า อย่าฝืนตัวเองเลย
ท่านเสียสติไปแล้วเหรอ
อย่าขยับ การใช้เถาวัลย์อาจจะช่วยขัดเกลาพิษได้ ดีมาก เถาวัลย์กำลังค่อยๆดูดซับพิษไป
พิษกำลังลดลงแล้ว
พิษที่เหลือยังคงกัดกินจุดชีพจรของเจ้าอยู่ อย่าประมาท อดทนไว้
NieLi ข้า
มานี่ ข้าจะแบ่งปันพลังวิญญาณให้กับเจ้า สำเร็จแล้ว หลังจากทะเลวิญญาณของเราเชื่อมต่อกัน ดูเหมือนเคล็ดวิชาบ่มเพาะของพวกเราจะสอดประสานกันด้วย พิษถูกทำให้เป็นกลางแล้ว และการบ่มเพาะของข้ายังก้าวหน้าขึ้นไปอีก เรียกได้ว่าเป็นโชคดีในคราวเคราะห์จริงๆ
โชคดีในคราวเคราะห์
หืม เอ๊ะ หรือว่าจิตอสูรเงาจะดูดซับพิษนี้เข้าไปด้วย มันแข็งแกร่งขึ้น พิษนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อการบ่มเพาะของข้า แต่ยังมีผลกับจิตอสูรเงาอีกด้วย ฮ่าฮ่า
มีอะไรเหรอ
ข้ากำลังคิดว่า ในเมื่อพิษช่วยข้าทะลวงขอบเขตได้ จะเป็นยังไงถ้าข้าให้จิตอสูรเงากลืนกินฝนพิษนี้ให้หมดสิ้นไปเลย
ท่านอาจารย์ ท่านต้องการดึงพิษเข้าสู่ร่างกายงั้นเหรอ มันอันตรายเกินไปแล้ว
จิตอสูรเงา
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ